สาขาวิชาภาษาไทย หลักสูตรศิลปศาสตร์บัณฑิต ยืนหนึ่งในด้านวิชาการ สนุกสนานกับการเรียนรู้ บูรณาการรายวิชา และอาสาบริการวิชาการ เราไม่ได้เรียนรู้แค่ด้านวิชาการเพียงอย่างเดียว เพราะเราเน้นการศึกษาที่สามารถนำไปใช้ได้ในชีวิตจริง ครอบคลุมถึงการทำคอนเทนต์ในสื่อต่างๆ และการพัฒนาทักษะในกิจกรรมที่หลากหลาย สาขาวิชาภาษาไทยของเรามีวิชาโทให้เลือกเรียนได้ถึง 4 วิชา ได้แก่ วิชาวรรณคดีและวัฒนธรรมศึกษา วิชาภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารเฉพาะกิจ วิชาภาษาจีนเพื่อการสื่อสาร และวิชาภาษาไทยเพื่อการอาชีพ นอกจากนี้เรายังสร้างนักจัดการการเรียนรู้ทางภาษาไทยให้กับหน่วยงานสถานศึกษาทั้งในภาครัฐและเอกชน ตลอดระยะเวลาที่นักศึกษาจะได้ศึกษาในสาขาวิชาของเรา นักศึกษาจะได้พัฒนาทักษะทั้งทางวิชาการและทางวิชาชีพ รวมถึงการบูรณาการการเรียนรู้และการทำนุบำรุงศิลปวัฒนธรรม